คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ คนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรเจ็ดแปดเก้า อยู่นี้อยู่ที่เลขดับนะครับ เป็นดับบนนะฮะ หลักร้อยสองสูตร สิบบนสองสูตร แล้วก็หน่วยสองสูตร ก็จะได้เลขดับนะครับ อย่างละสองเลข ดับหลักร้อยนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นสูตรเก่านะครับ ต่อเนื่องจากงวด ดับมาแล้วด้วยกันประมาณห้าสิบสามงวด สูตรก็คือหลักร้อยบวกหน่วยบน บวกหน่วยล่าง บวกหน่วยล่าง หน่วยล่าง บวกห้า ใช้ห้าหลักบวกกันนะครับ ตามด้วยเลขคงที่หนึ่งตัว ดับหลักร้อยนะครับ สูตรที่สองนะครับ ก็ดับมายาวๆนะครับ ห้าสิบสี่งวดด้วยกัน สิบบนบวกหน่วยบน บวกสิบล่าง สิบล่าง บวก สูตรที่สองจะใช้สี่หลักนะครับ บวกกันเลขคงที่หนึ่งตัว ดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ หาวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับ ใช้ผลวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ตัวตั้ง สูตรที่หนึ่งนะครับ สอง บวกหก บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง สองบวกหกได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดนะครับ นำสิบเอ็ดไปบวกกับเลขคงที่ในสูตรนี้คือบวกห้า สิบเอ็ดบวกห้าคงที่ได้สิบ เลขดับตัวแรกนะครับก็จะเป็นเลข ไว้สูตรที่สอง สี่ บวกหก บวกเก้าบวกเก้า สี่บวกหกได้สิบนะครับ สิบบวกเก้าเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกกับหกคงที่ได้สามสิบสี่ เลขดับก็จะเป็นเลขสี่ ดูผลกันนะครับ สิบหกกรกฎาคม รางวัลที่หนึ่งออก สอง สี่ ห้า สาม สอง สี่ เลขท้ายสองตัว สอง หก เราอยู่ที่ดับหลักร้อยนะครับ ออกเลขสามนะครับหมด ให้เลขหกไม่มา ต้องนะครับ ให้เลขสี่ก็ไม่ ต้องนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับหาวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นตัวตั้ง สาม บวกสี่ บวกหกบวกหกบวก หกบวกหกได้สิบสองนะครับสิบสองบวกหกได้สิบแปด สิบแปดบวกสี่ได้ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสามได้ยี่สิบห้า นำยี่สิบห้าไปบวกกับห้าคงที่ก็ได้สามสิบนะครับ เลขดับก็จะเป็นเลขศูนย์ ไว้สูตรที่สองนะครับ สอง บวกสี่ บวกสองบวกสอง สองบวกสี่ได้หกนะครับหกบวกสองได้แปด แปดบวกสองได้สิบ สิบบวกหกคงที่ได้สิบ เลขดับก็จะเป็นเลขหกนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับได้เลขศูนย์สูตรที่สองได้เลข ดูผลกันนะครับหนึ่งสิงหาคม รางวัลที่หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า สองเลขท้ายสองตัวห้าศูนย์ หลักร้อยออกเลขแปดนะครับให้เลขศูนย์ไม่มาถูกต้องให้เลขหกก็ไม่มานะครับ มาของจริงกันเลยนะครับ สิบหก สิงหาคมนะครับ ดับหลักร้อย ใช้ผลวันที่หนึ่งสิงหาคมเป็นตัวตั้ง แล้ววันที่หนึ่งออก แปดหนึ่งหนึ่ง แปดห้าสอง เลขท้ายสองตัว ห้าศูนย์ แปด บวกสอง บวกศูนย์ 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 แปดบวกสองได้สิบนะครับ สิบบวกกับเลขคงที่ สิบบวกห้าคงที่ได้สิบห้า ได้แล้วนะครับ เลขดับตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นเลขห้า สูตรที่สอง ห้าบวกสองบวกห้าบวกห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าได้สิบสอง สิบสองบวกห้าได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหกคงที่ ได้ ยี่สิบสาม เลขดับก็เป็นเลขสามนะครับ สรุปนะครับ ดับหลักร้อย งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สูตรที่หนึ่งได้เลขห้านะครับ สูตรที่สองจะได้เลขสามนะครับ ฝากไปพิจารณากันด้วยนะครับ ตัวนี้ดับหลักร้อยนะครับ หลักต่อไปนะครับ ดับสิบบนสูตรที่หนึ่ง ก็เป็นสูตรเก่าเหมือนกันนะครับ สูตรนี้นะครับ ดับเข้ามาด้วยกันประมาณห้า หกสิบงวดนะไม่ใช่ห้าสิบ หกสิบงวดนะครับ สูตรที่หนึ่ง หลักร้อยบวกหน่วยล่าง บวกหน่วยล่าง หน่วยล่าง บวกศูนย์ ดับสิบบน สูตรที่สองนะครับ หกสิบแปดงวดด้วยกันนะครับ สูตรนี้ หลักร้อยบวกสิบบน บวกหน่วยบน บวกแปด มาดูตัวอย่างกันนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ สองบวกหนึ่งบวกหนึ่ง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า นำห้าไปบวกกับเลขคงที่เป็นเลขศูนย์นะครับ ห้าบวกศูนย์คงที่ก็ได้เลข ต่อไปสูตรที่สอง สองบวกสี่ บวก สองบวกสี่ได้หก หกบวกหกได้สิบสอง สิบสองบวกแปดคงที่ได้ ยี่สิบ เลขดับก็ใช้หลักหน่วยนะครับก็จะเป็นเลขศูนย์ ไปดูผลกันนะครับวันที่สิบหกกรกฎาคม อยู่ที่สิบบนนะครับ สิบบนออกเลขสองนะครับงวดนี้ ให้เลขห้าไม่มา ต้องนะครับให้เลขศูนย์ก็ไม่มา ต้องนะครับ ต่อไปนะครับหนึ่งสิงหาคมนะครับใช้วันที่สิบหกกรกฎาคมเป็นตัวตั้ง สอง สี่ ห้า สาม สอง สี่ เลขท้ายสามตัวสอง สามบวกหกได้เก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหกได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกศูนย์คงที่ก็ได้ยี่สิบ เลขดับก็เลขหนึ่งนะครับ สูตรที่สอง สามบวกสอง ได้ห้า ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกกับเลขคงที่เลขแปดนะครับเก้าบวกแปดคงที่ได้ สิบเจ็ด เลขดับก็เลขเจ็ด สูตรที่หนึ่งนะครับได้เลขหนึ่งสูตรที่สองได้เลขเจ็ดไปดูผลกันนะครับหนึ่งสิงหาคม สิบบนออกเลขอะไรนะครับ ออกเลขห้านะครับสิบ ให้เลขหนึ่งไม่มานะครับถูกต้องให้เลขเจ็ดก็ไม่มา ต้องนะครับ หากันต่อนะครับสิบหกสิงหาคมใช้วันที่หนึ่งสิงหาคมเป็นตัวตั้ง แปดบวกศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ก็ได้แปดนะครับ บวกศูนย์คงที่ก็ได้แปด แปดบวกห้าบวกสอง แปดบวกสองได้สิบนะครับสิบบวกห้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกกับแปดคงที่ได้ ยี่สิบสาม สูตรที่หนึ่งนะครับเลขแปด สูตรที่สองได้เลขสาม สรุปนะครับดับสิบบนนะครับ งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สูตรที่หนึ่งนะครับเลขแปดแล้วก็เลขสามนะครับเป็นสูตรที่สอง ดับสิบบนนะครับฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ ต่อกันที่ดับหน่วยบนสูตรที่หนึ่ง ห้าสิบสี่งวดด้วยกันนะครับสูตรนี้ หลักร้อยบวกสิบบนบวกสิบบนบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวกสิบ สูตรที่สองนะครับ ห้าสิบห้างวดด้วยกัน หลักร้อยบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวกหนึ่ง ก็เป็นสูตรเก่าเหมือนกันนะครับในคลิปนี้เป็นสูตรเก่านะครับใช้ต่อเนื่องจากงวดก่อนทั้งหมดเลยนะครับ งวดก่อนก็เข้ามาด้วยกันทุกสูตร มาดูตัวอย่างกันนะครับสิบหกกรกฎาคม ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นตัวตั้งนะครับ สองบวกสี่บวกสี่บวกหนึ่งบวกหนึ่ง ลงมาได้สิบสอง ใช้ สิบสองไปบวกกับเลขคงที่นะครับสูตรนี้คือบวกสี่ สิบสองบวกสี่คงที่ได้สิบ เลขดับก็จะเป็นเลขหกนะครับ สองบวกหกบวกหนึ่ง สองบวกหกได้แปดนะครับบวกหนึ่งได้เก้าบวกได้สิบ สิบบวกหนึ่งคงที่ได้สิบ เลขดับก็จะเป็นเลขหนึ่งนะครับ ไปดูผลกันนะครับ สิบหกกรกฎาคมรางวัลที่หนึ่งออกสองสี่ห้าสามสองสี่ เลขท้ายสองตัวสอง หน่วยบนนะครับ ออกเลขสี่ ให้เลขหกไม่มา ตองให้เลขหนึ่งก็ไม่มา ตองนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดใช้วันที่สิบหกกรกฎาคมเป็นตัวตั้ง สามบวกสองบวกสองบวกหกบวกหก สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกหกได้สิบสาม สิบสามบวกหกได้สิบเก้า สิบเก้าบวกสี่คงที่ได้ ยี่สิบสามนะครับ เลขดับตัวแรกก็เป็นเลขสาม อีกหนึ่งสูตรนะครับสามบวกสี่บวกหกบวก สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหกได้สิบสาม สิบสามบวกหกได้สิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งคงที่ได้ ยี่สิบ เลขดับที่สองก็จะเป็นเลขศูนย์ ไปดูผลกันนะครับวันที่หนึ่งสิงหาคม วันที่หนึ่งออกแปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสองเลขท้ายสองตัวห้าศูนย์ เลขสองนะครับหน่วยบนให้เลขสามไม่มาถูกต้องนะครับให้เลขศูนย์ก็ไม่มาถูกต้องนะครับ เลขดับไม่มาไม่ออกตัดทิ้งนะครับสำหรับเลข ถ้าเลขดับนะครับไปตรงกับเลขเด่นนะครับ ก็ลองพิจารณาเลขเด่นดูก่อนได้นะครับเพราะทุกเลขมีสิทธิ์มาเหมือนกันนะครับ เรามาหาดับหน่วยบนของวันที่สิบหกกันเลยนะครับสิงหาคม ใช้ผลวันที่หนึ่งสิงหาคมเป็นตัวตั้ง แปดบวกห้าบวกห้าบวกศูนย์บวกศูนย์ ห้าบวกห้าได้สิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสี่คงที่ได้ยี่สิบสอง ดับก็เป็นเลขสองนะครับ แปด บวกสองบวกศูนย์บวกศูนย์ แปดบวกสองได้สิบนะครับ สิบบวกหนึ่งคงที่ได้สิบ เลขดับก็เป็นเลข หนึ่ง มาสิบหกสิงหาคมนะครับหางวดนี้ ใช้วันที่หนึ่งสิงหาคมเป็นตัวตั้ง วันที่หนึ่งนะครับแปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสองเลขท้ายสองตัวห้าศูนย์ สูตรที่หนึ่งนะครับหลักร้อยเลขแปด บวก สิบบนบวกสิบบน บวก หน่วยล่างบวกหน่วยล่าง แปดบวกห้าบวกห้า ห้าบวกห้าได้สิบนะครับ สิบบวกแปดเป็นสิบแปด นำไปบวกกับเลขคงที่นะครับเลขสี่ สิบแปดบวกสี่คงที่ได้ยี่สิบสอง ได้มาแล้วนะครับเลขดับตัวแรก ต่อไปนะครับ แปดบวกสองบวกศูนย์บวกศูนย์ แปดบวกสองได้สิบ สิบไปบวกเลขคงที่นะครับเลขหนึ่ง สิบบวกหนึ่งคงที่ได้สิบเอ็ด เลขดับก็จะเป็นเลขหนึ่งนะ สรุปนะครับ ดับ หน่วยบน งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะเป็นเลขสองนะครับสูตรที่หนึ่งแล้วก็เลขหนึ่งสูตรที่สองนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับเลขดับนะครับใครชอบก็นำไปใช้ได้นะครับสูตรเก่าทั้งหมดนะครับสำหรับ ดับบนนะครับหลักร้อยสิบบนหลักก้อน ทุกสูตรก็เป็นสูตรจากการคำนวณนะครับมีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด อยากได้สูตรไหนก็คอมเมนต์กันไว้นะครับทยอยทำกันไปเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ